จากคำศัพท์ตัวอย่าง ตัวอักษรที่ขีดเส้นใต้ ตัวอักษร F F P H เทียบได้เป็น ฟอฟัน เรามาทำความเข้าใจกับการสะกดอ่านคำแบบเข้าใจอย่างง่าย โดยการสะกดอ่านคำแบบเดียวกันกับวิธีที่เราสะกดอ่านคำในภาษาไทย ซึ่งมีพยัญชนะสระตามด้วยตัวสะกด ดูตัวอย่างการสะกดคำและฟังคำอ่านจากเจ้าของภาษา
Feet. Farm. Frog. Flay. Riff. Fluff. Muff. Cliff. Phone. Phase. Graph. Morph.
ส่วนของหน้านี้ให้ผู้เรียนฝึกสะกดอ่านคำศัพท์ด้วยตัวเอง พร้อมเฉลยคำอ่านตอนท้าย ฟังเฉลยแบบฝึกหัด
Fear. Fence. Field. Proof. Surf. Belief. Staff. Cliff. Fall off. Scruff. Phantom. Physics. Phobia. Caliph. Joseph. Photograph.
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เรียนที่ติดตามรับชมจากช่องครูสาวอิงลิช เจอกันในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ